ารศึกษากลายเป็นเรื่องของการแสวงหาปริญญาจนกระทั่งมีการมาหลอกมาต้มมีการซื้อขายกัน เป็นข่าวเป็นข่าวสารพัดนั่นคือเฮาแล่นตามกิเลสจนลืมสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าทันโตเสโถมนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์นี้นะมนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วนะเป็นผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้นความประเสริฐบ่ประเสริฐความดีบ่ดีมันอยู่กับการฝึกฝนตนเองให้มันไกลจากกิเลส มันบ่ได้อยู่กับการที่เฮาทั้งหลายเนี่ยจะรวยหรือว่าจนหรือว่ามีความสุข ในทางที่จะต้องอาศัยเรียกว่าเป็นอามิสสุขนะพี่น้องทั้งหลาย ธรรมบวรครับ
ธรรมบวรค่ะอาจารย์
ครับผมครับ
อันทางเขาเรื่องก็บ่ค่อยชัดเจนนะคะมื้อนี้นะ
เอ๊ะเกิดอิหยังขึ้นน้อเนาะ
มันฟังได้เฉพาะที่นะไหมคะแต่ก่อนเปิดอยู่ในห้องนอนก็ฟังได้ไหมคะมื้อนี้ฟังบ่ได้เลย
ครับผม
หาว่าส่วนหาคืนอาจารย์ว่าแม่นอาจารย์ว่าไหมคะ
<laughs>
การ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เด้อค่ะก็พอดีมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยบ่ทันได้ มาเฮ็ดตามที่อาจารย์เว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
ก็เขาเจ้ามาเว้าปรับทุกข์ปรับโศกก็คิดนำเขาเจ้าแม่ค่ะ ก็พอดีมาเฮ็ดจังซี่แล้วก็คือคล้ายๆกับว่า พอรับฟังได้แต่ว่า มันบ่เป็นทุกข์นำน่ะแม่ค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่ามัน เรื่องหยังเข้ามาก็คล้ายๆว่ามันบ่มีอิหยังน่ะแม่ค่ะอาจารย์
อืมครับ
ก็ กราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อตามนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
สาธุ ครับผม
ธรรมบวรค่ะ
ธรรมบวรอนุโมทนาครับ นะมื้อนี้สัญญาณบ่ค่อยชัด ไปตามกำลังของ กายสังขารของเครื่องอะเนาะ กอนุโมทนานำนะถ้าพี่น้องทั้งหลายได้ฝึกได้หัดได้พัฒนาได้ปฏิบัติตนจนกระทั่ง เข้าใจในเรื่องของชีวิตจริงๆของโลก จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถ แค่สงบระงับ เรื่องของ ขันธ์ <laughs> ขันธ์ซึ่งมันเป็นขันธ์ตัวที่สองนำบ่ไกลจากเฮาตัวที่สามเนี่ย นะจากรูปเวทนาสัญญายิ่งว่าตัดหอสัญญาแต่ตัดแค่เวทนาได้เนี่ย สงบระงับที่ระดับของเวทนาเนี่ยที่ว่าวงจรของทุกข์วงจรของ ปฏิจจสมุปบาทนะมันก็จบลงไป บ่ต้องไปฮอด เรื่องของความโศกความเศร้าโศกปริเทวะ ความโศกความเศร้าลำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยบ่ต้องไปนักใจหมู่นั้นเลย เราสามารถฟังเรื่องของคนทั้งโลก แม้กระทั่งการมาฟังเสียงหัวใจเจ้าของ <laughs> หลายคนฟังเรื่องของคนทั้งโลกแต่บ่ฟังเสียงหัวใจเจ้าของนะ คือเราฟังเสียงของคนทั้งโลก เพราะว่าทุกคนก็ล้วนอยากจะหาทางออก ก็มาพึ่งพาอาศัยมาเว้ามาคุยมาแบ่งมาปัน แล้วถ้าเราไปแบกทุกข์ของเขาไว้เนี่ย ทุกข์ของเจ้าของก็บ่ทันหมด ทุกข์ของเขาก็มาถมตืมกับพอแห้งอะเนาะ นี่จังได้บอกว่าคันบ่ได้ดีๆค้างเราสิแอนกลางเพิ่นว่า เฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดนาเทิงโคกคันปีโศก สิได้สาม ปีงามสิได้สี่ ปีบ่ได้ดีๆขางเหล่าสิแอนกลาง ว่ามันเฮ็ดแนวใดเฮ็ดนาเทิงโคก เฒ่าใดมาเฮ็ดนาอยู่เทิงโคกโคกใด มันมีน้ำอยู่บ่ปีนี้แห้งแล้ง เฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดนาเทิงโคก เฒ่ากายกับเฒ่าใจเฮานี่ล่ะเป็นข่อยนี่ล่ะ เป็นผู้ขานี่ล่ะ เห็นบ่ คนโบราณพาคนอีสานเฮาเอิ้นอ่อนน้อมถ่อมตนเด้ ผู้ขา ข่อยนี่ผู้เป็นขาเป็นขาเด้ยังเป็นข่อย เป็นขาไผเป็นข่อยไผ พุทธัสสาหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามีกิสโร ธัมมัสสาหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามีกิสโร สังฆสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามีกิสโร ผู้ขานี่เป็นข่อยเป็นขาเป็นข่อยของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า จังได้เอิ้นเจ้าของว่าข่อย เอิ้นเจ้าของว่าผู้ขา เอิ้นเจ้าของว่าผู้น้อย ให้เราคนมันบ่อยากเป็นข่อยบ่อยากเป็นขาบ่อยากเป็นผู้น้อย มันอยากเป็นกูนี่ <laughs> เป็นอหังการมะมังการคือตัวกูของกูเป็นมานะนี่กูนะ เพราะมันบ่ยอมเป็นขามันก็เลยบ่สามารถเอากิเลสออกจากหมักหัวใจเจ้าของได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นข่อยเป็นขาเป็นผู้น้อย เขาจะมีคำเว้าได้ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้ามันยาวหลายก็เรียกว่าข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าน่ะบ่แม่นกอดบ่แม่น เทวดาถึงฟ้านะพระเจ้านี่หมายถึงพระพุทธเจ้าสมัยตะกี้เขาเอิ้นพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้า ศาสนาพระเจ้าองค์ประเสริฐสัพพัญญูล่างเธอบกล่างเธอเต็มดังพระจันทร์อยู่เทิงฟ้า เขาเอิ้นว่าพระเจ้า หรือสิเอิ้นว่าเจ้ากู เพราะฉะนั้นขาพระเจ้านี่คือนี่ล่ะคือความสวดมนต์ทำวัดเย็น เว้าให้มันย่อแทนที่สิสวดทั้งเบิด แปลมาสาธยายเอาหัวใจมองนี้ก็พอนี่คนโบราณเขาเลือกมา คือคำว่าขาพระเจ้า คำว่าผู้ขาคำว่าคอยคอยน้อยขาน้อย คือเฮาเป็นขาพระพุทธเจ้าแล้วก็เห็นอิสระของความเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือความรู้ความตื่นความเบิกบาน วันนี้เราจึงไม่อาจเป็นไทย บ่อาจเป็นอิสระได้ถ้าเฮาบ่ทันถึงความรู้ความตื่นความเบิกบาน เฮ็ดจังใดมันจังสิถึงเมื่อกี้ก็จังบอกแล้วว่าทันโตเสโทมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วจึงเป็นผู้ประเสริฐ คำว่าฝึกแล้วก็คือการที่ได้พัฒนาแล้วพัฒนาพัฒนานั่นคือการภาวนา ภาวนาคือทำให้มันเจริญทำให้มันดีทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น ถามเจ้าของว่านี่เฮากำลังพัฒนาเจ้าของบ่หรือว่าดึงเจ้าของให้มันต่ำกว่าเก่า สาธุเด้อผู้ข้าสร้างบุญสมภารขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา ขอให้ไปเกิดเป็นมหาพรหมให้เกิดเป็นมหาเศรษฐี อันนี้พอเกิดมาขาดทุนนะ บ่ขาดทุนได้ไหนนี่เกิดมาเป็นคนแล้ว สามศาสตร์ห้าศาสตร์ไปทางหน้าก็สิมาเกิดเป็นคนคือเก่ามันก็ขาดทุนตัว มีเงิน100 บาทไปค้าไปขายก็ได้เงินมา100ซ้ำเก่า เพราะฉะนั้นคันบ่อยากขาดทุนมันต้องก้าวจากตรงนี้จากวัฏวนสงสารทั้ง31ภพภูมิไปสู่โลกีนะจากโลกีไปสู่โลกุตระ อยู่เหนือโลก โลกะคือโลกอุตระคือเหนือ อยู่เหนือโลก ตั้งแต่ภูมิธรรมของพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็ฝึกฝนเจ้าของเอาค่อยๆคาดขูดกิเลสออกจากหมักหัวใจเจ้าของ อย่าไปหลงสมมุติ จงสนใจที่จะทำทางไปสู่วิมุตติ ความหลุดพ้นทั้งสิ้นทั้งปวง ฝึกเถาะเฮ็ดเถาะเอาเถาะ อย่าไปหน่อยเนื้อต่ำใจอย่าสิไปสลดหดหู อย่าสิไปบอกว่าโอ้ยก็บ่เก่งคือเขาโอ้ยก็ทุกข์ก็ยากลำบากตรากตรำ พระพุทธเจ้าบอกให้เฮามีความแก้วกล้ากล้าหาญพระพุทธเจ้าบอกให้เฮามีความมั่นอกมั่นใจ กัลยาณังวัตโพสักขิอัตตานังอติมัญญสิ นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเฮาไว้ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยนี่เพิ่นฮ้องบอก ท่านก็สามารถทำดีได้ยายจึงมาหมิ่นตนเองเสีย หมายความว่าเฮานั่นเฮ็ดคุณงามความดีได้โดยโตเฮาเองเราสิไปบอกว่าโอ้ยขอแขนข้างแขนแอวในเด้อนี่ อย่ามาหวังแขนเฮ็ดอีหลี ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่อย่างหนึ่ง นะ ในการที่จะพัฒนาเป็นคนดีคนประเสริฐนะ เรียกว่า วุฒิธรรมทำให้ความเจริญ4อัน อันที่หนึ่งคือสัปปุริสูปัสสยะ ให้เฮาทั้งหลายเนี่ยคบเสพสัตบุรุษอย่าไปสนใจของขี้ลายของหายของเพ่นะขี้ลายทายเป้อย่าไปสนใจหลาย <laughs> เอามาสนใจนะของดีๆมันมีอยู่ เฮาก็บ่ค่อยสนใจกันดอกนั่นนี่ไปหาแต่แนวเล่นแนวยั่วหยอกมอมเมาพาเฮาหลงทางออกนอกทิศนอกทางแล้วก็ละเลิงไปตามกิเลสจบศาสตร์นี้ศาสตร์หน้าจังว่ากันผลมันจองหองกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นได้บอกไว้ขนาดนี้ว่าท่านเอ๋ยท่านก็สามารถทำดีได้ยายจึงมาหมิ่นตัวเอง อย่าไปดูถูกเจ้าของอย่าไปดูแคลนเจ้าของนะเกิดเป็นมนุษย์หูไม่หนวกตาไม่บอดก็เอาเถอะแม่บัดทีนี้ ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดมันอีหลี คนส่วนหลายในโลกนี้เกิดมาดูถูกดูหมิ่นเจ้าของนึกว่าเจ้าของบ่มีความสามารถดอก ว้ายมาบอกไปไกลแท้โสดาบันสกทาคามีอนาคามีเว้ย ซ้ำให้ยายเฮ็ดดีนี่นะซ้ำให้เฒ่าพ่อเฮ็ดดีนี่นะเอาซ้ำนี่ก็เอาดอกว่า เฮ้ย ฟังก่อนแน่มันบ่แม่นแนวยากแนวไกลแนวซ่าขนาดนั้น นี่เรายังไม่มีความถูกต้องเลยพระพุทธเจ้าให้มีศรัทธาที่ถูกต้องเรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธา นั่นคือศรัทธาในพระรัตนตรัยนั่นคือมั่นใจว่าเฮาเป็นบุคคลที่พัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเฮาสิมั่นใจกับแนวหมู่นี้เฮาสิเข้าใจกับแนวหมู่นี้เฮาสิมั่นคงกับแนวหมู่นี้ก็ต่อเมื่อเฮาสัปปุริสูปัสสยะ คือได้คบเสพกับสัตบุรุษ คนที่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ชุมชนรู้บุคคล นี่ต้องฮู้พวกนี้ คันเฮาบ่คบเสพสัตบุรุษก็ไปแล้วบัดนี้ คบคนพาลพาลก็พาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตจึงพาไปหาผล เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เลือกเอาว่าสิคบไผ คนโบราณก็บอกไว้เฮาก็บ่เอาจักเทื่อก็มีแต่คอยหลังลงคลอง ปฏิเสธย้อนบ่ฟังความเฒ่าโบราณเฮาเลยลำบาก เลยเป็นทุกข์บักแกงแก่เป็นหนี้กองน้ำตา นี่บ่ฟังความ โบราณเพิ่นเคยบอกเคยสอนเฮา เพิ่นบอกเฮาไว้เพิ่นสอนเฮาไว้เฮาก็บ่ฟัง เกิดแต่แห้งกินบักงิ้วฟังหยังบ่ได้ประโยชน์บ่ได้เนื้อหาสาระหยัง เสื้อข่อยนี่นะข่อยจบด็อกเตอร์มาข่อยนี่นะข่อยนี่จบปริญญาโทปริญญาเอกมา ข่อยดีข่อยวิเศษข่อยเลิศข่อยเลอข่อยรู้ข่อย สมบูรณ์มั่งคั่ง แต่ว่าคนโบราณเพิ่นบอกเพิ่นก็บ่ได้ออกนอกทิศนอกทางที่องค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นสอนเอาไว้ ฟังหมู่นี้ให้ดีๆพิจารณาหมู่นี้ให้คักๆแม้กระทั่งในมงคลและสูตรที่เพิ่นตัดเทศตัดบอกตัดสอนไว้ เฮาก็ต้องออกมาพิจารณาเบิ่งให้หลายๆมั่งคลังอุตตมังเศรษฐังเพิ่นบอก อันว่ามงคลนั่นความอุดมความประเสริฐพุทธองค์ทรงเทศไว้ให้เฮาได้หำเพิง เฮาก็บ่หำเพิง เพิ่นบอกเฮาไว้ข้อที่1เลยนะ อย่าเพิ่มไปถามหาว่าข่อยสิมีหมู่ดีได้จังไดเริ่มจากอเสวนาจะพาลานัง อย่าได้ไปอยู่ไกลเป็นหมู่กับคนพาลพ่อใหญ่แม่ใหญ่ชาติที่แนวบ่ดีให้หลีกไกลหนีเว้น เอาหมู่นี้ซะก่อน มันก็สิส่งผลเมื่อไรเราหลีกคนพาลเราก็จะ พบพาลกับคนดี สัปปุริสูปัสสยะในข้อที่1มันก็จะเกิด บัณฑิตานันจะเสวนา เพิ่นบอกว่านั่นศาสตร์ที่แนวเมธาเสือบัณฑิตตนนักปราชญ์ผู้สลาดหอบหูให้เอาเกลือกอมสหาย คบเสพสัตบุรุษ คนที่พาเฮาไปสู่มรรคสู่ผลสู่ศีลสู่ธรรมให้คบเสพหม่องนี้ คันเฮาบ่คบเสพหม่องนี้ก็ เรียกว่าผิดทางตั้งแต่ก้าวแรกนะพี่น้องทั้งหลาย ธรรมบวรครับ
ธรรมบวรจันครู
ครับผม
อัน จังว่าอีวันก็โทรมาคุยวัง แรงเพิ่นมา มื้อนี้เพิ่นสิพาแม่ไปหาหมอขอนแก่น ธรรมดาหมอนัดมื้ออื่นเพิ่นอาจจะว่าเพิ่นสิไปนอนคืนอยู่พุ่นเขาคิวแต่เด็กให้มันได้กลับมาทันพะนะเพิ่นว่า
โอ้สาธุ
อันว่าซั่นดอกแวะมาเอาเด้อว่าซั่นดอกบ้านนี้ไปได้แล้วล่ะ
ครับผม
เศร้าไข่แล้วว่าซั่นดอก
สาธุสาธุคุณยายอนุโมทนามื้ออื่นพ้อกัน
สิแวะมาเอาอยู่พะนะว่า
<chuckles>
จังว่าสิพาแม่ไปนอนคืนเลยเขาคิวแต่เช้าพะนะเพิ่นว่า
ครับผม
ฟังอยู่ทุกคืนอาจารย์ครูเอ้ยก็สิคิดว่าปฏิบัติไปอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
เก็บหน่อยไปหาหลายนี่ล่ะสิ
<chuckles>
ว่าพยายามหลายเติบอยู่นั่นล่ะ
สาธุครับ
ได้ก็ได้ ว่า
เอาเนาะคุณยาย
ก็สิตามห้อยอัน องค์สมเด็จพ่อเพิ่นยื่นละ
สาธุสาธุอนุโมทนา
บ่ได้ หลายก็สิได้หน่อยบ่ได้หน่อยก็คิดว่าสิได้หลายยื่นละ
<laughs> ครับคุณยายครับ
ธรรมบวรเด้อ
ธรรมบวรคุณยายครับสาธุอนุโมทนา หายไปอาทิตย์มหันก็คิดฮอดนะคุณยายเองลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็บ่ได้มาสวดมนต์นำกัน อันนั้นก็มีนัดหมายกันนะช่วงเข้าพรรษานะครับสวดมนต์ร่วมกันทุกวันพุธนะทุกวันพุธช่วงเข้าพรรษา จนกระทั่ง พุธละออกพรรษานะปิดพรรษากัน 6 โมงแลงที่อุทยานธรรมแสงเทียนของเฮา บ่ได้หลายก็ได้น้อยบ่ได้น้อยก็ได้หลายก็สิแม่นคือคุณยายว่าอีหลีนะเหตุปัจจัยมันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นแล้วการที่ได้มาเฮ็ดมาทำหรือว่าการฟังอยู่นี่ มันเข้ากับเงื่อนไขความเจริญอยู่ดอกคุณยาย หนึ่งเมื่อเฮาคบเสพสัตบุรุษแล้วเราก็ธรรมสวนะ คือโสกันแนวเป็นศีลเป็นธรรมอันนี้ต้องเตือนจิตเตือนใจหมู่เฮาทั้งหลาย เดี๋ยวนี้เฮามีเรื่องวุ่นวายในโลกสารพัดสารเพ ปัญหานานาประการเกิดขึ้นหมทีบ ไสสิปัญหาในประเทศไสสิปัญหาต่างประเทศ มื้อนึงไปนั่งฟังคนโซกันเรื่องน้ำสิท่วมกรุงเทพหรือบ่ท่วม แต่ว่าซุ่มโซกันมันซุ่มกาฬสินธุ์นี่บัดนี้ <laughs> คันเฮาสิไปบอกว่าจักไปยากกันมันเขาก็ว่าไม่ได้นะ นี่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคเพิ่นว่า ถ้ากรุงเทพเดือดร้อนกระทบทั้งประเทศเพิ่นว่า เอาเข้าไป เอาโลดโซกันให้มันคักๆคันมันสิท่วมโซกันให้ปากสีก